อืม
คุณยายกินอะไรคะ โอวัลตินเหรอ
โอวัลติน
หลานสาวชงให้เมื่อกี้ใช่ไหม
อืม หลานสาวชงให้
แซ่บบ่แซ่บบ่ ไหนดูสิแซ่บบ่
ก็แซ่บอยู่เด้อ
ฮ้อนเด้อ
อืมแซ่บ
หุ่นนะโอ้ยอิหยังก็แซ่บดอกหลานสาวเฮ็ดให้กินน่ะ
หลานสาวเฮ็ดให้กินเด้
<laughs>
อืม หลานสาวเด้
ไหนยายโชว์แก้วหน่อยโชว์แก้วหน่อยโชว์ใจโอวัลตินหน่อย
อืม
หนาววะ
หนาว
<laughs> กินยังฮ้อนๆเนาะ
เป็นหยังร้อน
โอเคค่ะ ไม่ได้อัดคลิปให้คุณยายนานเลย คุณยายหาแนวกินอีกแล้ว <laughs> หายังกินเนาะบ้านนี้
ๆ กินข้าวครั้งที่สามแล้ว
<laughs>
อืม
กินข้าวครั้งที่สามแล้ว
ครั้งที่สามแล้ว
โอ้ย นะ จ้า
อ้วนจนมาที่ย่างบ่เป็นแล้ว
<laughs> กินข้าวแซ่บ
กินข้าวแซ่บ
สาม มื้อละจักรอบแม่กินข้าวมื้อละจักรอบ
สี่รอบ
มื้อละสี่รอบ
วันละสี่รอบ
พอสิค่ำบ่
ใส่ที่คำ
สี่รอบเลยบ่
สี่รอบ
เอ้าเบาหวานหรือว่าจั่งใดเนี่ยฮึ
ย่านเบาหวานขึ้นยุ่นละ
แม่นเบาหวานหรือจั่งใดคือกินข้าวหลายรอบแท้
จักมันหิวเด้หิวก็กินกินแล้วก็ไปนอนเล่น
กินหลายบ่
ก็หลายอยู่เด้ล่ะ
นี่
วันหนึ่งหันก็กินสามสองจานเนาะ
ตัว สองจานนี่กินเที่ยเดียวเที่ยละสองจานหรือว่ากินเที่ยละจาน
เดือนละจาน
อ๋อเที่ยละจาน อ๋อ
สองจาน
อันนี้มาหากินอีกแล้วหิว
วันหนึ่งหัน เอ้ยหิวมาหากินอีกแล้ว
อ่า
นั่นมาพ่อโอนกินหลานส่งไว้ก็สิกินซะก่อน
อ้าว
อืม
ของแม่
แซ่บอยู่แล้วฝีมือหลานสาวอ่ะ
ฝีมือหลานสาว
ของแม่ล่ะ
ค่ะ เดี๋ยวแม่ชงใหม่ให้ลูกให้คุณยายกัน
อืม ให้ตรงไหน
แม่น้ำแข็งมัน
อืม
ก็ได้
ละลายหนูต้องการกินน้ำแข็งเย็นอ่ะ
เอาอยากกินโอวัลตินเย็นๆเหรอ
กินร้อนๆนะลูก
มันละลายแล้วป่ะ
โอ้ ยคนอยากกินโอวัลตินเย็นๆเดี๋ยวคุณยายจิบก่อนนะคะเดี๋ยวดูดิคุณยายจิบเป็นไงบ้าง
อืม ก่อน อืม แซ่บ
หาของหาแนวกินอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
อืมเอามากิน
<laughs> อันนี้รอบที่เท่าไหร่นะปกติสี่รอบอันนี้รอบที่เท่าไหร่ได้กินข้าวนี่
กินข้าว
อันนี้รอบสามบ่
หนึ่งรอบ สองรอบ
อืม
สองรอบแล้วอันนี้รอบสาม
รอบสาม
<laughs> รอบสี่กับตอน หาโมง
มีออมด้วยแม่มีออม มีออมกับต้มยำขาหมู
ออมเนี่ย เออ ต้มยำออม
จ้า
เอาไว้กินนะ
จ้าเดี๋ยวแม่ลองไอ้ซิมเบิ่งนางอุ่นหมดแล้วล่ะ
อุ่นเหมือนแล้วแม่นบ่อืม
เดี๋ยวค่ะ ค่ะ อุ่นหมดแล้ว
เอาจานเลย
เดี๋ยวแม่ใครนี่ซิมเบิ่ง กินโอวัลตินก่อน <laughs> เดี๋ยวคันเย็นแล้วมันสิบ่แซ่บเด้มันต้องอุ่นๆเด้
อุ่นแล้ว
หน้า แบบอากาศมันเย็นๆนะตอนเช้าก็เย็นๆบ่ายแต่ว่านางก็ว่ากำลังดีเด้แม่เนาะ
อืม
กำลังดีเด้
นั่งดิ
จ้า เดี๋ยวไปหาน้ำแข็งให้เด็กน้อยกันมานี่
ไป
หนาวพออยากกินเย็นบานนี่
กินเย็น
เบิ่งเดี๋ยวนี้อยากกินร้อนๆบัดนี้อยากกินเย็นๆแล้วบาดนี้ แซ่บบ่ยาย
แซ่บ
โอ้ยเสียงอะชิบชิบชิบพูดอะเสียง <laughs> แซ่บค่ะพี่น้องโอวัลตินฮ้อนๆตอนบ่ายเด้อจ้ากินโอวัลตินน้ำกันเด้อ